ใหม่จัดเต็มใส่ชุดวันฮาโลวีน เป็นนางเอกสาวสวยที่ปังและมากด้วยความสามารถจริงๆเลยนะคะสำหรับใหม่ดาวิกา โดยใหม่นั้นปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระที่หลายช่องอยากจะร่วมงานด้วย เพราะว่าเวลาทำงานใหม่ทุ่มเทแบบสุดตัวทำให้ผลงานแต่ละชิ้นของใหม่นั้นออกมาได้ดีมากๆ เล่นละครเรตติ้งก็พุ่งกระฉูด เล่นหนังก็มีรายได้เป็นร้อยล้าน เป็นพรีเซนเตอร์สินค้าก็กอบโกยรายได้อย่างมหาศาล แล้วถ้าใครที่เป็นแฟนคลับของใหม่ จะทราบกันดีว่าใหม่นั้นเป็นนางเอกสาวสวยที่หุ่นดีและเป๊ะปังมากๆ ทั้งนี้ก็เพราะว่าใหม่นั้นดูแลตัวเองเป็นอย่างดี นอกจากการเลือกทานอาหารแล้ว ใหม่ก็ยังเป็นสาวที่ชื่นชอบการออกกำลังกายมากๆอีกด้วย ทั้งในฟิตเนส บางทีก็ออกไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆ แล้วถ้าพูดถึงใหม่ก็ต้องนึกถึงเรื่องหุ่นที่เป๊ะปังไม่เคยเปลี่ยน เอล เอส สุดๆ ไม่ว่าจะหยิบจับชุดไหนมา ใหม่ก็ใส่และสวยดูดีไปซะหมด แล้วถ้าใครที่ติดตามจะทราบกันดีว่าก่อนหน้านี้ใหม่เคยใส่ชุดปราบเซียนมาแล้ว นั่นก็คือชุดลาเท็กซ์ โดยชุดลาเท็กซ์นั้นเป็นชุดหนังรัดรูป ถ้าใครหุ่นไม่ดีจริงนี่รอดยากค่ะ ซึ่งครั้งนั้นใหม่ใส่ชุดสีฟ้าสวยงามมากๆ และในวันฮาโลวีนนี้ใหม่ก็ทำเอาแฟนคลับต้องอ้าปากตาค้างไปตามๆกัน เพราะว่าเจ้าตัวนั้นใส่ชุดปราบเซียนอย่างชุดลาเท็กซ์อีกแล้ว ซึ่งครั้งนี้เป็นชุดลาเท็กซ์สีเนื้อ และมาในลุคของผีเสื้อแสนสวยที่มาพร้อมกับความแซ่บ ใครเห็นเป็นต้องใจบางๆไปตามกันเลยทีเดียว โดยใหม่ได้โพสต์พร้อมระบุแคปชั่นว่า บัตเตอร์ฟลายมารายงานตัว ใครไม่ผีผีเสื้อจ้า ขอบอกเลยค่ะว่าเป๊ะมากๆ เป๊ะแบบไม่มีที่ติเลย ชุดสีเนื้อรัดรูปอวดรูปร่างสุดเป๊ะ แถมยังเป็นกระโปรงสั้น ทำให้เห็นถึงความเรียวของขา และความออร่าที่เปล่งประกายออกมา สวยเลิศจนไม่รู้จะโฟกัสจุดไหนก่อนเลยนะคะ งานนี้ทำเอาแฟนคลับทั้งในวงการบันเทิง ต่างเข้ามาชื่นชม และคอมเมนต์กันอย่างรัวๆเลยว่า พี่ดาวิสวย ไม่ใช่พี่ใหม่คือใส่ชุดนี้ไม่ได้เลยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เซตนี้ โอ้ยสวยไปแล้วนะคะ น่ารักมากๆเลย แหม ทั้งสาวทั้งสวยขนาดนี้ และหุ่นดีเป๊ะปังขนาดนี้ หนุ่มเต๋อต้องห่วงมากแน่ๆเลยค่ะ